ทาทาเลิกห่วยครั้งที่73จากกระผมน,นายในไตรโพธิสัตว์สัจจะอธิฐานบาร,รมีประจำวันศุกร์ที่25กันยายนพุทธศักราช2563นี้นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะ นะโมตัสสะพะกวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมนีนพรัตนศสีสหัสสะสุธรรมมาพุทโธธโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันธัทงศีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระรับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิธามิธรรมังอธิธามิสังฆังอธิธามิข้าพเจ้าในเมตไตรโพธิสัตว์สัจจะอธิฐานบารมีขอตั้งสัจจะอธิฐานบารมีครั้งที่73นี้คอยข้าพเจ้าได้ทําหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระสีรเลียะเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทําหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ขออย้ข้าพเจ้าทําให้ประสบผลสําเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดประเจ้าค่า